Action.
สวัสดีครับ สวัสดีครับซันเดย์อานนท์ครับ และตอนนี้นะครับซันเดย์ก็อยู่กับเหล่านักเรียนนะครับ การแสดงที่ John Piano ครับ หลายๆคนนะครับอาจจะสังเกตว่าการแสดงเนี่ยเรียนแล้วได้อะไรนะครับ การแสดงเนี่ยสำคัญมากนะครับ จะเห็นได้จากการที่คนหลายคนนะครับ เริ่มเข้ามาเรียนการแสดง เพราะว่าสมัยนี้นะครับ มีการเปิดรับพิธีกรมากมาย นักแสดงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า หรือเคเบิลทีวีนะครับ การแสดงครับเรียนเราได้อะไร เขาบอกว่าเด็กๆนะครับ ควรเรียนการแสดงมากครับ เพราะว่าจินตนาการเนี่ยสำคัญความรู้นะครับ อย่างที่สองเนี่ยเราเรียนการแสดงแล้วเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของการฟังและการตีความของบทละครครับ ว่าอารมณ์ของตัวละครเป็นยังไง บุคลิกของตัวละครเป็นยังไง และอย่างที่สามนะครับ เด็กๆไทยนะครับเขาบอกว่าเป็นเด็กที่ขี้อายใช่ไหมครับ เด็กๆทุกคนนะครับจะได้มีความกล้าแสดงออกครับ กล้าในสิ่งที่เขาชอบ กล้าในสิ่งที่จะแสดง กล้าในสิ่งที่เขาจะพูดทำให้เขานะครับ การทำงานของเขาในเมื่อวัยเติบโตขึ้นนะครับ เขาจะเป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพครับ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับ เขาสามารถถ่ายทอดอารมณ์เอ่อความรู้สึกของตัวละครได้อย่างมืออาชีพครับ อย่างเช่นอารมณ์เศร้านะครับ อารมณ์เศร้ามันก็จะมีร้องไห้ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าร้องไห้เนี่ยมันมีร้องไห้สองแบบครับ ร้องไห้แบบเศร้า และร้องไห้แบบปิติยินดีนะครับ แล้วอย่างที่สี่เนี่ยได้แน่นอนเลยก็คือเอ่อใช้ในชีวิตประจำวันครับ อย่างเช่นบุคลิกภาพและอารมณ์ที่เอ่อมีปฏิสัมพันธ์ต่อผู้อื่นนะครับทำให้เข้าร่วมสังคมได้เป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ